สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ก็เหมือนเคย พับผ้า <laughs> พับผ้าในที่ทำงานค่ะ แล้วก็ดื่มกาแฟไปด้วยนิดหน่อยเนาะทำงานไปก็ ทำงานได้2 ชั่วโมงแล้ว อันนี้เป็นที่ทำงานรอบเช้าค่ะ ขออนุญาตพับผ้าไปทำพับผ้าไปคุยไปเนาะ วันนี้ก็เหมือนเคยเช่นเคยค่ะ ก็อยากเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงผลักดันนะคะ ไม่ใช่เป็นแรงดัน เป็นแรงผลักดันอยากให้ทุกคนได้เจอชีวิต ได้ฟังชีวิตเล่าเรื่องชีวิตของสายฝอผู้หญิงไทยในต่างแดนเนาะ ว่าแต่ละคนเป็นยังไง แต่อันนั้นก็คือก็เรื่องของเขา แต่ก็ทุกคน ก็อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้น อยู่ที่บ้านเราบางคนที่เจอฝรั่งที่นั่นแล้วก็ไปหาเราที่นั่นทุกปีทุกปี ก็มีชีวิตที่มีความสุขแตกต่างจากฝรั่งเมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ อยู่เมืองไทยอ่ะสมัยอยู่เมืองไทยถ้าว่าเรามีแฟนฝรั่งแล้ว มันเป็นอะไรเหมือนนางฟ้าจริงๆ เหมือนนางฟ้าจริงๆนะเหมือนนางฟ้าจริงๆ เมียฝรั่งอยู่ไทยนี่เหมือนนางฟ้าจริงๆ สมัยนั้น แต่สมัยนี้เมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยเขาก็สู้เหมือนกันนะ เห็นหลายๆคนเมียฝรั่งที่เมืองไทยอ่ะ เขาก็มีทำผลิตภัณฑ์ของเขาทำกาแฟทำอาหารทำยาลดทำอาหารลดน้ำหนักอะไรเงี้ยคือทุกคนก็สู้ยังสู้เหมือนเดิมนะคะเมียฝรั่งทุกคนยังสู้เหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้โมนาก็อยากให้ทุกคนที่ว่า ยังท้ออยู่ ให้ดูหลายๆคนหลายๆคลิปเนาะหลายๆหลายๆชีวิต ที่เมียฝรั่งแต่ละคนเป็นยังไง แต่สำหรับตอนนี้โมนาก็ตัวเองก็โอเคขึ้นหน่อยนึงค่ะ จากชีวิตที่ผ่านมา ก็อยากจะมาแบ่งปันว่า หนึ่งถ้าเราเหนื่อยเราลำบากเราท้อที่อยู่ที่บ้านเราอะถ้าเราไม่ไหวแล้วอะค่ะ คือสิ้นสุดแล้วเราไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะทำยังไงดี โมนาก็มีทางเดียวนะสำหรับตัวโมนาเองก็เหมือนกัน อยากหาคนดูแล อยากหาคนช่วยภาระค่าใช้จ่ายหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราหาผัวฝรั่งแล้วเราจะรวยหรือจะจนหรือจะยังไง เพราะว่าตอนที่เราเจอกันใหม่ๆ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะรวยหรือจน แต่มันอยู่ที่การศึกษาของเราศึกษาชีวิตศึกษา เรียนรู้กันไปอะค่ะ โมนาก็เรียนรู้กันไปกับแฟน ก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้เริ่มต้นใหม่เหมือนโมนา ตอนนี้โมนาก็เหมือนเริ่มต้นใหม่เหมือนทุกคนนะคะ โมนาไม่ใช่ว่าโมนาจะ แต่เพียงแต่ว่าแค่โมนาอยู่ตรงนี้แล้วโมนาคือ มีโอกาสว่าได้เลือกคนประเทศนี้ แต่ถ้าเราอยู่เมืองไทยเราสามารถเลือกได้หลายประเทศนะคะ เนาะยังไงยังไงเราก็มีสิทธิ์เลือก เราก็เลือกให้ดีที่สุดสำหรับตัวเองแหละ แต่อนาคตจะเป็นยังไง เราก็ว่ากันอีกทีเนาะวันนี้โมนาจะมาคุยอีกทีหนึ่งก็คือเป็นกำลังใจ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ให้คิดบวกเข้าไว้ทำอะไรก็แล้วแต่ให้คิดบวกเข้าไว้ ให้คิดแต่เรื่องน่ารัก ให้คิดแต่เรื่องมีความสุขค่ะ อย่าคิดเรื่องทุกข์อย่าคิดเรื่องเศร้าว่าฉันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่านู้นฉันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่านี้ คือรู้ว่ามี แต่ถ้าเรายังเรียนรู้กับผู้ชายใหม่ ๆ เราก็ต้องสู้เองไหมคะ เขาจะไม่ให้เราโคมโคมโคมหรอกค่ะ ไม่มีฝรั่งคนไหนที่ให้เราโคมโคมโคมณขณะนี้ตอนนี้ฝรั่งทุกคน ก็ เศรษฐกิจแบบนี้ อย่าคิดว่าเขาจะให้เราตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะเขาไม่ให้เราหรอกเนาะ โมนาก็อยากจะมาคุยว่า อยากบอกให้ทุกคนสู้นั่นแหละ อยากบอกให้ทุกคนสู้เหมือนเดิมว่าถ้าเราคิดจะเดินสายฝอแล้ว ต้องทำใจไว้ก่อนล่วงหน้าบ้าง ว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะไม่ช่วยเราทั้งหมดทุกอย่าง แต่ถ้าเราได้เรียนรู้กับเขาแล้ว ถ้าเราได้มีโอกาสมาต่างประเทศ ถ้าทุกอย่างมีงานทำดีที่สุดค่ะ แล้วคราวนี้แรงผลักดันของโมนาก็ยังเหมือนเคย อยากให้ทุกคนได้ อยากให้ทุกคนเจอ อยากให้ทุกคนโชคดีเหมือนกัน ตอนนี้โมนาว่าโมนาโชคดีไหมก็นิดนึงค่ะ นิดนึงเนาะโชคดีเนาะแล้วก็ยิ่งมีอะไรเล็กๆน้อยๆได้มีความสุข แต่ละวันโมนาดูคลิปของพี่แต่ละคนแต่ละคนบางคน เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขากินอยู่แต่ละวันอ่ะ มันก็มีความสุขนะคะ กินอกไก่ย่าง กินอกไก่ปิ้ง หรือทำคุกกี้เล็กๆน้อยๆอยู่กันในบ้านสองคนตายาย มันเป็นอะไรที่มันมีความสุข คนไหนที่เขามีครอบครัวมีลูกมีเต้าอันนั้นก็คืออีกกรณีหนึ่งคนไหนที่ไม่มีลูกมีเต้าคือได้ผัวแก่อย่างโมนา ได้ผัวแก่อย่างโมนาก็คือต้องอยู่กันสองคนตายายค่ะ แต่ถ้าคนไหนยังได้ผัวหนุ่มก็คือชีวิตก็ต้องมีลูกมีครอบครัว อันนั้นก็มี สมาชิกในครอบครัวเพิ่ม มันก็จะเป็นอะไรที่กระจายความรัก แต่สำหรับโมนาสองคนตายาย เราก็มีแต่เพิ่มความรักค่ะ นั่นแหละ ถ้ามีผัวแก่แล้วลูก กรณีมีผัวแก่แล้วโสดยิ่งดี แต่ถ้ากรณีมีผัวแก่แล้วลูกอายุมาก เราอยู่กันสองคนตายาย เราก็เพิ่มความรักให้กัน อย่างโมนาก็ทำไร่ทำสวนทำไร่ทำสวนหลังบ้านก็มีความสุขสำหรับวันหยุดเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีฝรั่งดูแล มีลุงฝรั่งดูแล ก็ถึงได้บอกว่าถ้าอยู่คนเดียวถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็นอนซม อาจจะมีบางคนเขาเก่ง อาจจะมีบางคนเขาเก่งว่าโอเคทำไมฉันจะต้องหาผัวใหม่ ในเมื่อฉันอยู่ต่างประเทศได้แล้ว อันนั้นก็ดีของคุณค่ะ ดีของคุณเนาะ แต่เราไม่รู้หรอกอนาคตว่าเราจะเจ็บป่วยวันไหน หรือว่าสำหรับโมนาที่เจอก็คือการเจ็บป่วย หรือว่าเอกสารที่มาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเอกสาร เราไม่ได้เก่งขั้นเทพหรือว่าอะไร แล้วเราจะไปอาศัยพึ่งคนอื่นตลอด คนอื่นก็คือไม่ใช่ใครเหมือนกัน ก็คือเพื่อนเรานั่นแหละ แต่เราจะไปอาศัยเขาตลอดบางที การยืมจมูกคนอื่นหายใจ มันก็ไม่ค่อยคล่องค่ะ มันก็ต้องทำเอง ก็เหมือนการหาผัวนี่แหละ หาผัวฝรั่ง ถ้าเรามัวแต่รอคนอื่นจะหยิบยื่นให้เรา การจะมีคู่ การจะมีอะไรอะ มันก็เป็นการเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งว่าจะได้ยังไง แล้วพอได้คู่โดยที่ว่ามีคนอื่นติดต่อให้ คุณก็ต้องมีบุญคุณกันอีก สำหรับโมนา เจอดีๆมาเยอะเนาะ เจอดีๆมาเยอะก็อยากให้ทุกคนเจอค่ะ พูดรวมๆก็คือเจอดีๆมาเยอะ อยากให้ทุกคนเจอ อยากให้ทุกคนได้เจอได้เห็นสัมผัสเหมือนกัน ยังไงก็เป็นกำลังใจเหมือนเคยเนาะ เป็นกำลังใจพับผ้า ทำงานด้วยพับผ้าด้วย ก็เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้สายฝอได้เจอ วันนี้ก็คุยรวมๆก็อยากมาบอกว่าอยากเป็นแรงกำลังใจเหมือนเดิม คนไหนที่มีอะไรอยากให้โมนาพูดถึง หรืออยากให้โมนาเล็กๆน้อยๆแชร์แบ่งปันประสบการณ์ชีวิตสายฝอ แต่โมนาประสบการณ์ไม่เยอะนะคะ มีแค่10กว่าปีเนาะ10กว่าปีในการที่เดินทางสายฝอ แล้วก็อะไรที่ทำให้เราแยกกันระหว่างผัวฝรั่งคนเก่าก็คือความตายค่ะ โมนาไม่ได้หาผัวใหม่โดยที่ว่ามีผัวคนเก่าอยู่เนาะ และโมนาก็ทำดีที่สุดแล้ว 10 ปีที่ผ่านมาเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอเป็นแรงผลักดันสายฝออีกเช่นเคย ขอให้ทุกคนได้ ขอให้ทุกคนโดน ขอให้ทุกคนโชคดี และก็เดินตามรุ่นพี่ๆ หรือว่าคนไหนที่ดีๆนะคะ คนไหนที่ดีๆคิดดีทำดี เดินตามเขาไป คิดบวกทำบวก เราได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สายฝอสู้ๆนะคะ และทุกคนขอให้สู้ๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนค่ะ FC ทุกคนเลย
ตอนนี้นักศึกษาก็จะไปทัวร์นะคะ เห็นไหมล่ะคะ เลิศเนาะ มีทัวร์ออกทัวร์ค่ะ อันนี้คือนักศึกษานะคะ ที่เรียนอยู่ที่นี่ ว้าว เท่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  จึกจักจึกจัก น่าจะไป2 คืน อ๋อ วันนี้วันอังคาร อังคารพุธ เพราะว่าวันศุกร์นี้วันหยุดยาว